L V มันชื่อ L V ไม่ใช่หรอแม่
ร้อยแปดห้าแบบสูงขาวกล้ามใหญ่
บงไง
คิดหนัก
สวัสดีครับฮัลโหล
กินเหมือนกันใส่
ฉันไปลืมสีแดงที่เอาไว้ที่ไหน
ไม่ใช่นะ
ไม่กินได้นี่
นี่
ถือว่าเป็นโปรตีน
ต้องเลือกกินที่ไม่ถามฉัน
ฉีดได้
ถ้ากินสามชั้นหมดก็อร่อย
ชอบแบบ
แต่มันก็อร่อย
แต่ไม่ตัดอะไรไม่ชอบอะไรไม่ตัดตรงนี้ให้
มือเดียวอ่ะ
เพราะอะไรอ่ะเพราะตัดเดียวมันผมยาวแล้วเราไม่ใช่ผมเลย
อ่ะแม่กัสเริ่มบาร์เบอร์
เลือกเลือกกินเลือก
เสื้อกัสบาร์เบอร์
ได้ไหม
โอเค
ไม่บาร์เบอร์ได้ไหม
ได้นะแต่ต้องตกก่อนนะพรุ่งนี้ลงไม่ได้
เคยเคยเมื่อนานมาแล้วแต่ไม่คิดว่าฉีด
เราเราทำเราแต่งหน้าปะ
แต่ง
ไม่ลงอ่ะ
แต่งลงลงไป
จะตัดเลย
พรุ่งนี้
เอาไหม
วิ่งเลย
พี่ดิว
แต่หน้าไม่ลงอ่ะ
พี่ดิวแต่แบบนี้เขาเปลี่ยนไหมอันดาเริ่มใส่ชุดนี้เลยใช่ไหมหรือชุดนี้ก่อน
แต่ว่า
เดี๋ยวก่อนลืมด้วยไหมคนนี้
เราต้องลองนุ่มๆแต่นี่ก็
บายบายไปเข้าห้องน้ำก่อน
เห็นไหม
ดีก่อนยกขา เราต้องวางนุ่มๆสไตล์
ทันสมัย น้องเสื้อนะ
ได้ละ
แฟนเด็กที่แบบที่ตอนเด็กไม่ได้เนี่ยพอโตมาแล้วเริ่มหาย
แม่น้องเล่นบาสน้องถอดเสื้อแล้วนะ
แก้วแก้ว
ค่ะ
แก้วยังไง
สีแดงเมื่อกี้ฉันไว้ไหน
แก้วใหญ่มากเลยอ่ะ
ใหญ่แล้วเหรอ
ใหญ่แล้ว เราเป็นไงเนี่ย
แต่มีคนประสบปัญหาเด็กหนึ่งคน
เธอจะไม่พูดอะไรเนาะสวัสดีครับ วันนี้ก็มาไลฟ์นะครับ หลังจากที่ซีรีส์ on ไปแล้วหนึ่ง อี พี เป็นไงบ้าง ชอบกันไหม
จบเลย
อ๋อจะมีแฟนมั้ยก็มีมั้ยแฟนแบบอายุน้อยอ่ะก็มีอยู่แล้ว
แต่เตคือหน้าเล็กมากเออพี่เตเขามองมาคือแบบ
นี่ไม่เคยฉีดเลย
หน้าใหญ่กว่ากัน
หน้าพี่ใหญ่กว่าแก้ม
หน้าเตเขาเล็ก
ของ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 ลูกแก้วตรงนี้มันจะใหญ่ แต่ของเต้มันคือแบบมันซีบตั้งแต่บนบนถึงข้างล่างเลยอะ
เตไม่มีหนวดเตหน้าเรียว
spoil เหรอ
แต่พี่ไม่เคยฉีด
เอ้ยถือปะเธอลงได้ยัง ลงได้ดิ เหรอ
ว่าไม่มีที่ให้ไปฉีดถามว่าอยากฉีดไหมอยากมาก
สวัสดีครับ
ยินดิ ก็อะไรติดฟันมา
ใส่ใส่เหล็กครับ
เฮ้ยอันนี้แบ๊วนะ
ไม่ไม่ไม่แบลนะครับ ใส่ใส่เหล็กเฉยๆครับ
สวัสดีค่ะ พิมพ์คนสวยมาแล้วค่ะ
ป๊าป๊า
ป๊าป๊าพี่ซัน พี่ซันคิดถึงพี่ซันจังเลยในบท เฮีย
ลูกลูกมาดามหวังอ่ะมันน่าจะเชิดอย่างนี้แหละ
มา ลูกมาดามหวัง พี่ซันเฮีย
ชื่อเต็มคือหวังเจ้อ
ไม่ได้เจอมาต้อนรับ
มาดามหวังเจ้อเอ๋อ
บังว่าลือ
หวังว่าเลย
แปลว่าลือก็ต้องมีชื่อจีนสินะอาใช้
ชื่อซี
เจ๊แต๋ว เจ๊แต๋ว
อุ้ยคนชอบนินนะเนี่ยนินบอกนินน่ารัก
ฝากไอจีด้วยครับผม
ทำไมคุณหล่อมากอ่ะเห็นไหมล่ะ
เอ้ยเขาเขา โอ้โห ไปไม่ถูกเลย ฝากไอจีด้วยครับผม double N double N
เออ
ขายนิวตันบ้างขายนิวตันหน่อย
เออโอ้ยรอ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 
ที่เดียวหนึ่งที ไม่มีใครพิมพ์น่ารักให้คุณ
ตอนนี้นะครับทุกคนตอนนี้มาถ่ายคิวที่ ยี่สิบเอ็ด แล้วนะครับ ใกล้จะหมดแล้ว อีกแค่เหลืออีกเหลืออีกกี่คิวนะพี่เต้
แม่ไม่
สามสี่คิว
เหลืออีกเหลืออีกสี่คิวนะครับ ก็จะถ่ายเสร็จแล้วนะครับ
ให้ไหนแก้พุ่งเก่า
มันตั้งไม่ได้อ่ะ
ให้พี่ทำให้
เดี๋ยวพรุ่งนี้ทำให้เหรอ
ไม่ให้พี่นิกทำให้
ไม่ทำให้
เออ
โอ้ยดีใจนะครับ เดี๋ยว เอ่อใกล้จะถ่ายซีรีส์เสร็จแล้ว เดี๋ยวจะมาไลฟ์บ่อยๆนะครับ now นะฮะ เอ่อ เอ่อ I shooting shooting series You can speak English from India. Oh, hello India. India นี่สวัสดีคืออะไรอ่ะ ไม่ใช่
ไม่รู้เห็นโทรศัพท์โยธาปะ
ไม่เห็นนะพี่
มา
Did you eat today? Oh, uh, I'm eat uh food กอง Hello.
ต้องย้ายมานี่อันนั้นเป็น
Yeah, I'm shooting shooting series ทันไลฟ์แรกเลยอ่ะ จริงเหรอ สวัสดีนะครับ สวัสดีทุกคนที่เข้ามาดูไลฟ์ผมครั้งแรกนะครับ อันนี้ก็คือผมไม่ได้ไลฟ์ไอจีนานมากๆ ก็ ถือว่ายินดีต้อนรับทุกคนอย่างเป็นทางการสู่ บ้านของ Moslhong นะครับ นี่ก็เป็นวันที่เราจะถ่ายซีรีส์คิวที่ ยี่สิบเอ็ด แล้วก็ใกล้จะถ่ายซีรีส์เสร็จแล้วครับ ใครที่ยังไม่ได้ดูซีรีส์ อี พี แรกนะครับผมไปดูย้อนหลังได้ที่ไอชีอีนะครับ ก็สนุกไม่สนุกยังไงก็มาบอกผมด้วยนะครับในคอมเมนต์นะครับ หรือไม่ก็เข้าไปบอกผมใน Line Square ได้นะครับ ก็ผมลงไว้ใน Story ไอ จี นะครับผม ถ้าเขาเออเขาเรียกว่าเข้าไปในบ้านแล้วก็ไปคุยได้นะครับ ผมก็จะไปคุยด้วยบ่อยๆในนั้นนะครับ เดี๋ยวอีกสักแป๊บหนึ่งผมต้องไปถ่ายซีรีส์แล้วนะครับทุกคนก็เอ้ยดีใจจัง เก่งที่สุดเลยขอบคุณครับนี่ดูซีรีส์หรือยังดูซีรีส์ยัง เอฟ ซี พี่ชันกับหนูลินค่ะ I love you love you all thank you hello hello in the fan wow long time no see นะ สู้ๆน้องมอส ติดตามทุกผลงานเลยขอบคุณครับ ฝากไว้ด้วยนะครับผมที่ดูแล้วชอบไหมชอบยังไงไม่ชอบยังไงมาบอกได้ใน Line Square หรือไม่ก็คอมเมนต์ได้นะครับ เขินมากอยากให้ถึงวันเสาร์ไวๆดีใจมากนะครับที่ชอบดีใจมากๆ แล้วก็หวังว่า อี พี ต่อๆไปก็จะพี่ๆก็ยังจะมาดูอยู่นะ ใครใครที่หลงเข้ามาก็อย่าลืมนะครับ
อุ้ยไม่สั่นเลยอ่ะ
ไม่สั่นเลย
หน้านิ่งสนิทเลยอ่ะ
ไม่สั่น
อุ้ยอยู่แบงค์มาคนดูเข้ามาเลยเนี่ย
เบลมานี่มามาเล่นต่อมานี่มา
พี่โซสวัสดีครับ อันนี้จะถ่ายซีรีส์จบแล้วนะพี่โซ Bank is so cute yeah he's so cute คนนอกด้อมชมเพียงชายเยอะมากอุ้ย
ขอบคุณครับ
ถ้าดีก็อ้าแขนรับเข้าสู่ด้อม MosBank นะครับ
ใช่เพิ่งลงรูปไปนะกำลังตามหามัมหมี่มาปกป้องหนูลินนะครับ เพราะว่า อี พี หนึ่งอ่ะ หนูลินโดนใช้งานหนักมากเพิ่งลงรูป
ทุกคนอยากให้ผมลงรูปบ่อยๆไหมอ่ะ จริงๆรูปผม
เพิ่งลงรูปไปเลย
จริงๆรูปเยอะมากนะ อยากให้ลงรูปบ่อยๆไหมอ่ะ
ทุกคนมาคอมเมนต์เป็นเป็นเป็นสมัครเป็นมัมหมี่แบงค์นะ if you want to เอ่อ my มัมหมี่นะ you can comment
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
ตกเลยเธอเธอต้องซื้อเครื่องใหม่ให้ฉันเลย
<laughs> พี่โศกว่าฉัน
มันพังแล้วทำอะไรไม่ได้เลย
โอเคงั้นเอาใช้ขวานี้แล้วกันเนาะ
มันทำอะไรไม่ได้เลย แต่เธอต้องซื้อเครื่องใหม่ให้
งั้นปีหน้า
ไม่ได้ต้องซื้อเลย
ใช้โนเกียไปก่อน
มันทำอะไรไม่ได้แล้ว
ดูมาดามฉันมาว่าแล้วเนี่ย สรุปฉันไม่ได้เป็นมาดามหวังนะเพราะชีเปิดตัวตั้งแต่ อี พี แรกแล้วเศร้ามาก
<laughs> เดี๋ยวมาอีกเป็นเป็นเป็นหวังอีกอันหนึ่ง
ก็ใครที่เป็น
อุ้ยเธอเล่นไม่ได้จริงๆโทรศัพท์อ่ะ
นี่เมื่อก่อนอยู่เพิ่ง ใครที่เป็นมัมหมี่นอกด้อมนะครับแล้วก็มาดูเพียงชาลัยฮะชอบนะครับผมฝากแชร์ต่อด้วยนะครับหรืออยากจะมา
ใช่ครับ
แบบอยู่ในด้อมของเรานะครับก็สามารถมา support ได้นะครับอันนี้คือจะเป็นซีรีส์เรื่องแรกของเราในรอบสองปีนะครับก็ตั้งใจมากๆวันนี้ก็มาถ่ายอยู่เหมือนกันนะครับอันนี้ก็ยังเป็นชุดที่ต้องถ่ายซีรีส์นะครับเพราะฉะนั้นถ้าชอบแปลว่าอะไรถ้าชอบต้องติดตาม อี พี ต่อไปแล้วก็มาดูแบบพวกเราลงรูปเลยเนาะจริงๆลงรูปบ่อยมากนะอืมเดี๋ยววันนี้จะลงรูปอีกครั้งหนึ่งดีไหม แบงค์น่ารักอ่ะเรามอนไม่น่ารักเหรอ เศร้าอ่ะ เขาบอกว่าแบงค์น่ารักทั้งที่ไรมอสอ่ะเศร้าอ่ะ
ก็น่ารักอยู่ในไลน์มอสได้ไหมล่ะ
Congratulations on uh, on new series love the episode
See you in the Philippines.
You so handsome ขอหวานหวานยอดนะยอดไลค์ฉ่ำอืม ไม้มันก็แบบมีตัดลงตัดเลี่ยงกันว่ากันไป มอสหล่อไง
หมอหล่อไง
Come to India
มาหมี่คนนี้เลยคือคนที่แกล้งคือคนที่แกล้งหนูลิน มาหมี่คนนี้คือคนที่แกล้งหนูลินครับคนนี้คือคนที่ใช้ให้หนูลินเช็ดกระจกยกของ
อีกคนค่ะอีก
ผมเพิ่งโพสต์รูปไปเลย
อ้าวจริงเหรอ
ว่าแบบโดนยกของ
ใน ในเพจอ๋อ
จำจำได้ว่าที่ให้ดอกไม้อะเดี๋ยวเราลง
Hello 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 Interfan เอ่อ Hola
เธอฉันมีอะไรจะอวด
Hola
แป๊บนึง
ตัวอะไร โอ้ยมันตั้งกล้องไม่ได้อะครับโทษทีนะครับทุกคน Love you everyone oh thank you so much พี่ใช่ไหมคะที่ด่าลูกหนูพี่เบลพี่ใช่ไหมคะที่ด่าลูกหนู พี่ใช่ไหมคะที่ด่าลูกหนู
ไม่ใช่ค่ะผิดพี่มอสมันไม่ใส่ฟิลเตอร์เลย
ไม่ใส่ฮะ ใส่ทำไม เดี๋ยวเขาเดี๋ยวเขาจำไม่ได้หล่อมากครับอุ้ยขอบคุณครับกรีต้า
ขอขอเป่าหน่อยได้ไหม
ได้ครับ Come to India and visit เอาไปละ อินโดนีเซีย love you ว้าวซีรีส์ของคุณประสบความสำเร็จจริงเหรอครับพี่ชื่ออะไรครับพี่ชื่อ Moslhong นะครับ หล่อมากค่ะขอบคุณครับ
มาแล้ว
อะไรอะไรอะไรโอ้ยอะไรอ่ะ
Power Bank ลาบูบู
เอ้ย ได้จนได้
ได้มาแล้ว thank you นะครับ my fan sent
เอ อ เดี๋ยวแล้วมัน แล้วมันชาร์จยังไงอะ
Power Bank ลาบูบูมา
ในในสอนคนอื่นเขาดีว่าเขามันชาร์จลาบูบูยังไง
นี่ไง เธอดู
อ่านี่นี่นี่เปิดไปตรงก้นน้อง
ตรงนี้
น้องจะมีรู รูชาร์จนะครับ
ใช่ครับ ขอบคุณนะครับ น่ารักมากเลย
นี่ไงพี่เบล
สะพายได้ด้วย
เขาบอกว่าหล่อแล้วไม่ต้องใส่ฟิลเตอร์
รอดู
เออน่ารักนะ <laughs> น้องดูเหมือนจะไม่มันจะไม่อยู่อย่างนั้นแล้วเนาะ พอแบงค์ลาบูบูนะ
ใช่แล้วครับ
Cute your guy are so cute
อี พี แรกพระเอกหล่อมากเออ
พระเอกหล่อมากปลื้ม
อุ้ย พี่แอลลี่
พี่เอาเดี๋ยวครับ
พี่แอลลี่สวัสดีครับ
Come to Korea ว้าว 안녕하세 요
안 녕하세요
So cute you two are very pretty ว้าว thank you so much มาเลยครับพี่โมดีครับ
พี่โมสวัสดีครับ
ดูซีรีส์ยัง พี่แอล พี่โมดูซีรีส์ยัง ซีรีส์ อี พี แรก on ไปแล้วนะ
ใช่
คือแบงค์เขายอมสละตัวเองที่จะถอดเสื้อผ้าทั้งเปลือยทั้งหมด เพื่อจะให้ทุกคนได้เห็นตอน อี พี แรกแบบจึ้งๆนะครับ ขอ อี พี สองเลยได้ไหม โอ้โห
เอาไปเก็บแล้วเดี๋ยวมันดำ
จริงๆ อยากให้มี อี พี สองเลยนะ แต่ว่าอีกหนึ่งอย่างที่กลัวคือกลัวกลัวซีรีส์จบเร็ว มี สิบสอง อี พี นะครับทุกคนไม่ต้องกลัวนะ แต่ว่าผมผมกลัวมากกลัวซีรีส์จะจบเร็ว Bank so cute and beautiful ว้าว thank you ครับ Bed อ่ะ I want Labubu เอ่อเอฟฮ่องกง on episode maybe two and three yeah I don't know เพิ่มตอน อ่ะ ขอตั้งหน่อยครับ อยากไปเพิ่มตอนมากเลย <laughs> อุ้ยไปแล้ว ทุกคนเขาเรียกแล้วนะครับ อุ้ยพี่ปิวสวัสดีครับ เดี๋ยวพี่ซันพี่ซันพี่ซันไหมฮะ ไปแล้วนะครับ ทุกคนเขาเรียกพี่ซันแล้วครับ